านใน โอ้ยไม่ใช่ทับหลัง ทับหลังด้านในจะเป็นทับหลังรูปพระนารายณ์บรรทมสินธุ์บรรทมสินธุ์นะครับ แต่ที่พิเศษก็คือพระนารายณ์เนี่ยจะบรรทมไปฝั่งขวาของเรานะครับ จะนอนไปฝั่งขวาของเรา แต่ว่าจะใช้แขนซ้ายเนี่ย นะครับ ก็คือพยุงพระเศียรไว้ น่าจะมีหนึ่งเดียวหรือมีสองที่ในประเทศไทยที่พระนารายณ์นั้นตะแคงไปด้านขวานะครับ เพราะส่วนใหญ่พระนารายณ์จะบรรทมไปฝั่งซ้าย ก็ถือว่าเป็น unseen นะน่าจะมาเที่ยวชม ต้องมาเที่ยวชมใครชอบประวัติศาสตร์ ต้องมาเที่ยวชม มีที่นี่ที่เดียวที่พระนารายณ์ตะแคงขวานะ หากใครเคยไปปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ จะเห็นทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์จะตะแคงซ้ายจะนอนไปทางด้านซ้ายนะครับ ตามภาพที่ผมขึ้นให้ดู ส่วนทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ของปราสาทสระกำแพงใหญ่ จะตะแคงไปด้านขวา แล้วก็จะใหญ่มากนะถือว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทยด้วยแหละเอาพูดอย่างนั้นเลยนะหรือถ้าใครมีข้อมูลก็ชี้แจงได้นะครับน่ามาเที่ยวชม unseen มาก